ถ้าคุณถามแฟน BMW ว่าซีรีส์ สาม รุ่นไหนที่ครบเครื่องที่สุด คำตอบมีเพียงหนึ่งเดียวครับ ต้องเป็น สามร้อยยี่สิบดี M Sport เท่านั้น และวันนี้ผมมีรหัสตัวถัง G ยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบสอง ที่หล่อที่สุดในรุ่นมานำเสนอครับ หัวใจสำคัญของคันนี้คือเครื่องยนต์ดีเซล Twin Power Turbo สองจุดศูนย์ ลิตร ทำไมต้องดีเซล แรงบิดมหาศาล สี่ร้อย นิวตันเมตร กดคันเร่งปุ๊บ หลังติดเบาะปั๊บ แซงขาดทุกเกียร์ ความประหยัดวิ่งทางไกลทำได้ ยี่สิบ กิโลลิตร บวกลบ ประหยัดกว่าอีโคคาร์บางคันอีกครับ ความทนทาน เครื่องดีเซลบล็อกนี้ขึ้นชื่อว่าทนทานที่สุดของ BMW ดูแลรักษาง่าย และคันนี้ไม่ใช่รุ่นธรรมดา แต่เป็นตัวท็อป M Sport โรงงาน คุณจะได้ชุดแต่งรอบคันที่ดุดัน ล้ออัลลอย M ลาย Double Spoke ช่วงล่าง M Sport Suspension ที่หนึบแน่น เข้าโค้งคมกริบ พวงมาลัยหุ้มหนัง M อวบอ้วน จับกระชับมือ พร้อม Paddle Shift ให้คุณสับเกียร์ แปด สปีดได้เองมันๆ ภายในเบาะหนัง Vernasca ปรับไฟฟ้า มี Memory Seat ไฟหน้า LED สว่างจ้า ตัดกับตัวรถสีขาว Alpine White ยอดฮิต ไมล์รถอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเมตร สำหรับเครื่องดีเซล BMW ระยะนี้คือเพิ่งวอร์มเครื่องครับ เครื่องกำลังลื่นไหลสมบูรณ์สุดๆ และทีเด็ดคือ BSI หรือ warranty ยังเหลือถึงเดือน สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณขับไปเลยครับ ยาวๆ อีกปีกว่าๆ ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี เช็คระยะฟรี เข้าศูนย์ BMW ทั่วประเทศ สบายใจหายห่วง ราคาเปิดตัวป้ายแดง สอง ล้านกลางๆ แต่วันนี้ผมขายเพียงหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คุณประหยัดเงินไปล้านกว่าบาท เพื่อแลกกับรถสมรรถนะระดับเทพคันนี้ ใครที่ชอบขับรถ ชอบ feeling ช่วงล่างเยอรมัน ต้องคันนี้ครับ ทักไลน์ ไอ ดี มาคุยกันได้เลยครับ ราคานี้สเปค M Sport Diesel ไปไวแน่นอนครับ